อันนี้เราจะพามาดูนะครับอันนี้กิ่งตอนที่เราตอนก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ รากออกเต็มแล้วครับ อันนี้เราตอนได้หนึ่งเดือนแล้วครับพร้อมมาตัดชำแล้วครับ แล้วเราจะตัดออกมาให้ดูนะครับชัดๆนะครับว่าแกะสวัสดีครับวันนี้เราจะพาเข้าสวนพริกนะครับสวนพริก นี่ครับพริกแดงๆสวยๆนะครับ ต่อไปเราไม่ต้องเพาะไม่ได้เสียเวลานะครับเราจะมาพาทำการ สำหรับวันนี้นะฮะเราจะทำมาทำการตอนพริกนะครับ ต่อไปจะไม่ต้องใช้เมล็ดปลูกแล้วนะครับ อันนี้เม็ดพริกที่เราเลือกนะครับคือว่า พริกหอมนะครับที่เขามีอายุอยู่ได้หลายปีนะครับนะครับ เราก็จะเลือก กิ่งที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไปนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้อาจจะมองมีแดดนะครับอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เราก็จะเลือกนี่ครับ กว้านตรงใต้ตรงนี้นะครับนี่ครับ เราทำการคว้านใต้นี่ครับใต้ตานะครับเพื่อเอาเนื้อเยื่อออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ทาด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ กับปรินี่ครับที่เรา ที่เราผสมมาแล้วนะครับนี่ครับสูตรนี้ใช้ได้ ดีกว่าน้ำยาเร่งรากที่ซื้อมาตามตลาดอีกนะครับผมทดลองแล้วครับออกทุกต้นนะครับ เราก็จะมากรีดตรงนี้นะครับกรีดใต้ตาที่เรานี่ครับที่เราก้วนไว้นะครับ สามจุดนะครับ เพราะรากเขาอาจจะแตกออกไปจากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทานะครับ ทาด้วย น้ำยาเร่งรากของเราที่เราสูตรเราทำเองนะครับกะปิแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่ายาชูกำลังตัวไหนก็ได้เลยครับ อันนี้คือตุ้มตอนของเรานะครับ คัตเตอร์กรีดหน่อยครับนี่ตุ้มตอนเราตุ้มไม่ใหญ่ครับตุ้มเล็กพอนะครับ ครับแล้วก็จะแหกประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะบีบน้ำออกหน่อยนะครับ อันนี้เราใช้ขุยมะพร้าวนะครับที่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนสายรัดเราก็จะใช้ cable tie รัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับมองเห็นไหมครับนี่ครับ เราตุ้มตอนทาบเข้าแผลเลยครับ แล้วก็จะรัดด้วย cable tie อืมครับ เราจะรัด cable tie สองจุดนะครับ รัดให้แน่นเลยครับ นี่ครับ จากนั้นก็จะ ตัดปลายออกหน่อยนะครับ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะพาไปดูนะครับกิ่งที่เราตอนไว้แล้วนะครับออกรากเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะพามาดูนะครับอันนี้กิ่งตอนที่เราตอนก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ รากออกเต็มแล้วครับ อันนี้เราตอนได้หนึ่งเดือนแล้วครับพร้อมมาตัดชำแล้วครับ แล้วเราจะตัดออกมาให้ดูนะครับชัดๆนะครับว่าแกะแกะรากเอาดูให้ชัดๆเลยครับว่า รากออกเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราแกะตัดออกมาแล้วนะครับนี่ครับเราจะเห็น โชว์รากให้ดูเลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รากพร้อมชำแล้วครับเราจะนำไปชำได้เลยนะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ